นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับของการทำแกงมัสมั่นนะครับ ทางซ้ายนี่คือน้ำมะขามนะครับ พอดีอีกขวดหนึ่งมันจะหมดแล้ว แล้วก็มีกะทิ มีพริกแกงมัสมั่นนะครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ อันนี้มันนะครับ มันฝรั่งนี่แหละ แล้วก็สะโพกไก่ น้ำปลานะครับ แล้วก็มีถั่วใบกระวานนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้พวกใบกระวานก็ได้ ใบกระวานลูกกระวานพอดี อันนี้ผมก็ซื้อมาด้วย มีลูกกระวานด้วย อย่างละประมาณขนาดนี้ ประมาณ สองสามขยิบมือ มาเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ผมใช้กระทะนะครับ เพราะว่าหม้อใบใหญ่มากๆผมไม่มี ใส่กะทิลงไปเลยครับ กะทิกล่องนะครับ ดูสิครับกะทิของเรา นี่ครับ หลังจากที่กะทิเราเดือดแล้วนะครับอันนี้ผมใส่กะทิไปประมาณครึ่งกล่องกว่าๆนะครับ ขนาดกล่องนี้ก็ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำหัวกะทิ ทีนี้เราก็จะใส่พริกแกงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพริกแกงมัสมั่น ขีดหนึ่ง ผมว่าผมใส่หมดไปเลยดีกว่ามั้ง ใส่หมดไปเลยดีกว่า เพราะว่าขีดหนึ่งมันก็ไม่ได้เยอะ ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำมะขาม นี่ครับเพื่อนๆ ถ้าน้ำมะขามมันแข็งตัวนะครับ เพื่อนๆทำอย่างผม เอามีดตัดเลย แล้วก็ควักไปใช้ได้อีกนะครับ ใส่น้ำมะขามไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะได้เลย เสร็จแล้ว ก็นี่ครับ น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะ หลังจากที่เดือดแล้วเราก็จะใส่กะทิเติมลงไปให้หมดเลยนะครับ นี่ครับหมดกล่องแล้ว สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนต่อสักหน่อย น้ำปลา ลองชิมสักนิดนึงก่อน ใช้ได้ครับ ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว ทีนี้ใส่น้ำแล้วครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มกำลังดีเลยตอนนี้ ทั้งใบกะวานลูกกะวานนะครับ ใส่ไปเลย ถ้า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ วันหลังจะลองทำแบบไม่ใส่ดู ทีนี้ก็ ลงไปเลยครับ ไก่สะโพกของเรา ปิดฝาครับ อีกสักสามนาทีเรามาพลิกไก่กลับด้านกัน เรียบร้อยครับ เปิดฝามา ทีนี้ เราก็จะต้องพลิกไก่หน่อยนะครับ ผ่านไปประมาณห้านาทีนะ เราก็พลิกไก่เรียบร้อย ทีนี้เราจะใส่นี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับใส่ไปเลย ปิดฝา ไฟ เตาไฟฟ้าเบอร์เจ็ด แล้วก็ทิ้งไว้สัก อีก ห้านาทีค่อยมาดูใหม่ มาครับ ห้านาทีผ่านไป ปึ๊บ สวยงามไหมครับ ทีนี้ เราก็เอามันมันลงไปข้างล่างบ้าง เดี๋ยวมันจะไม่สุก เบาๆเบาๆกระเด็น ทีนี้ก็นี่ครับ หอมหัวใหญ่ พริกใหญ่ แล้วก็ถั่วนะครับ ใส่ไปเลย นี่ครับ ตอนนี้เราก็ลดไฟประมาณสัก เบอร์ห้า ไฟกลางพอนะ แล้วก็ทิ้งไว้สักสิบนาที ชิมนะครับ อือหือ ใส่พริกมากไปหน่อยมั้ง <laughs> เลยมีรสชาติของพริก มากไป ทีหลังใส่สักสองเม็ดพอ ใส่น้ำปลาหน่อยดีกว่า อันนี้ก็น้ำมะขาม น้ำตาลทรายบ้างก็ได้นะครับ มันจะได้ละลายเร็ว อ่า สุกแล้วนะครับ ถ้าจิ้มแล้วมันไม่ติด ประมาณว่าถ้าจิ้มแล้วมันไม่ติดเนี่ย นิ่มๆเนี่ย สุกแล้วล่ะ ไก่ล่ะ ไก่ก็นุ่มแล้วนะ สุกหมดแล้ว ใช้ได้ เรียบร้อย ปิดเตาได้